คลิปนี้นะคะเราก็จะมาทำการแต่งภาพใน Procreate เนาะ เดี๋ยวนี้เนี่ย Procreate ก็นิยมมากๆเลยนะคะ ในการแต่งภาพแบบเหมือนป้ายวาดอะไรอย่างนี้ แต่เฟิร์สก็แนะนำถ้าใครมือใหม่นะคะ แนะนำ ibis ดีกว่าเอ่อ Procreate เนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนมากๆเลยนะคะ เอ่อเข้ามานะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เวลาที่เราจะตั้งค่ากระดาษนะคะ เราก็กดบวกอ่าหรือว่าจะนำรูปเข้ามาก็ได้กด Photo มันก็จะขึ้นรูปให้เรานะคะ หรือจะ Import ไฟล์ต่างๆ เข้ามาทำงานได้เลย เอ่อแอปนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ทำมาเพื่อการวาดภาพมากกว่าที่จะมาทำป้ายเนาะแต่ก็เดี๋ยวนี้นิยมทำเป็นแบบป้ายน่ารักน่ารักเนาะก็จะเอามาวาดในนี้กันนะคะเนี่ยอย่างเช่นเวลาเฟิร์สวาดของตกแต่งนะก็จะใช้ Procreate ในการวาดนี่มันก็จะได้แบบอารมณ์ feel เส้นปากกาเส้นแปรงสีเนี่ยมันจะมี texture มากกว่าตัว ibis นะคะ อ่ะก่อนอื่นเราก็ตั้งค่ากระดาษเหมือน ibis เลยนะคะ สองพันคูณสองพัน แล้วก็นำภาพเวลาจะนำภาพเข้ามาค่ะก็ดูเครื่องมือซ้ายมือเฟิร์สจะอธิบายไปทีละตัวเลยนะคะเนี่ยเอ่อตัว add ข้างอันแรกนะคะก็จะเป็นการนำภาพเข้ามาการเขียนข้อความก็คือ add text ตรงนี้นะคะถ้าจะนำภาพเข้ามาก็ insert photo เข้ามาได้เลย อ่าเวลาที่จะขยับหรืออะไรนะคะก็จะต้องอยู่ในหมวดของตัว อ่าลูกศรอันนี้นะเวลาที่เราจะใช้นะคะเราก็ใช้สองนิ้วในการย่อขยายหรือว่าจะใช้แบบ มุมแบบนี้ก็ได้นะคะตัวเขียวๆเนี่ยก็คือการหมุนภาพ อ่าแบบนี้นะคะ ถ้าเราโอเคเราก็ต้องไปจิ้มที่ตัวเมาส์อีกทีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เมาส์ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ต้องไปกดที่ลูกศรอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ามันก็จะหายไปแบบนี้ ส่วนตัว Canvas ตรงนี้อันนี้นะคะก็คือจะเป็นการทำ Animation Animation ก็คือข้อความแบบดุกดิกที่เคยทำคลิปสอนไปก่อนหน้านั้นนะคะแต่ว่าทำใน Procreate เนี่ยคือกด Animation ได้เลย ส่วนตัวแชร์อันนี้ก็จะเป็นการเซฟเป็นไฟล์ต่างๆเนาะมีหลายหมวดให้เราเลือกเลยนะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นวิดีโอก็คือก็จะกอคลิปที่เราเนี่ยทำไปเหมือนตัว ibis นะคะ Layer นะคะจะอยู่ที่ฝั่งขวามือตรงนี้เวลาเราทำงานเราก็บวก layer เหมือนกับตัว ibis เลย layer ใคร layer มันแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นยางลบแปรงสีที่บอกว่าทำมาเพื่อวาดรูปเนี่ยก็ คือแบบนี้เลยคือแปรงเขาเนี่ย เยอะมากๆนะคะเวลาที่เฟิร์สใช้ทำ ตัวเอ่อ Procreate เนี่ยก็จะทำในการเขียนเป็นลายมือเนาะเพราะว่าอ่ะอย่างตัวบัตร Dry Ink นะคะ มันน่ารักมากๆอันนี้ให้ซูมดูก็คือแบบมันจะมีรายละเอียดในบัตรอยู่นั่นเองนะคะเวลาที่เราจะดูดสีเราก็ไปที่กลมๆขวามือ อ่ะมันก็จะเป็นชาร์ตสีแบบนี้ตัว Procreate เนี่ยมันสามารถ ดูสีคู่ขนานได้นะคะแบบนี้อย่างนี้สีตรงข้ามอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เลื่อนไปได้เลย แบบว่าสีไหนคู่สีไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีชาร์ตสีมาให้เราเป็นแบบนี้ เราสามารถแบบบวกมาใส่ได้เลย หรือถ้าใครจะดูดสีนะคะ อยู่ในตัววงกลมวงล้อสีตรงนี้ แล้วก็กดค้างที่รูปนะคะ มันก็จะเด้งเป็นสีแบบนี้ ถ้าเราจะเซฟไว้เราก็จิ้มที่ชาร์ตสี อ่า จิ้มแบบนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลองเขียนให้ดู อ่า นี่ คือนอกจากตัวแปรงสีที่เขามี texture แล้วเนี่ย ตัวเส้นของเขานะคะ มันก็จะเสถียรกว่าใน ibis เวลาที่เราเขียนเนี่ย มันจะออกมาน่ารัก ขนาดลายมือเฟิร์สเน่าๆนะ เวลาเขียนออกมาเนี่ย ก็แบบ ก็คือแบบน่ารักเลยใช้ได้เลยอะ ก็คือเหมือนฟอนต์ลายมืออะไรอย่างเงี้ย อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าใครอยากปรับนะคะ ก็จิ้มลงไป มันก็จะมีให้เราปรับเยอะแยะเลยนะคะ ก็ใครที่จะปรับบัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเข้าไปใน YouTube อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ ว่าเออตรงไหนปรับอะไรอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเฟิร์สก็ไม่ค่อยได้ปรับอะไร นอกจากแบบตัว streamline เนี่ยก็คือการวาดแล้วเราจะเอาให้มันแข็งมันอ่อนมันพลิ้วไหวแค่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ สมมุติว่าเราเขียนไปเราอยากขยับนะคะ เราต้องไปที่ตัวลูกศร อ่ะ แล้วก็ถึงจะขยับแบบนี้ได้ เวลาที่ขยับเนี่ยมันก็ไม่ฟรีสไตล์เหมือนกับใน ibis นะคะ มันจะแบบขยับได้ตามองศาของตัวโปรแกรมนะคะ อ่ะ นี่ ถ้าเราจะทำขอบข้อความหรือเงานะคะ เราต้อง duplicate layer แบบนี้ แล้วก็ปรับตัวล่างนะคะ ให้เป็น สมมุติว่าถ้าเราจะทำสีดำใช่ไหมเนี่ย เราก็ใช้ subtract ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไปที่เมาส์นะคะ แล้วก็เลื่อน เลื่อนลงมาแบบนี้ อ่า มันถึงจะเป็นแบบขอบเงาอย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนสีเราต้องกดคำว่า alpha lock lock layer เนาะ แล้วก็เลือกสีที่เราจะเอามาทำเป็นเงานะคะ แล้วก็ค่อยระบายไป นี่ ใช้เป็นตัว เอ่อ normal ก็ได้ เป็นตัวปกติเลย แล้วเราก็ใส่สีเอานะคะ นี่ อ่า มันก็จะได้ในมาในลักษณะนี้ หรือถ้าจะเป็นการทำพวกพื้นสีอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะคะ อ่า อย่างเช่น เวลาที่จะเทสีเนี่ย เราแค่ดึงสีลงมาแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลย อ่า ลืมบวก layer เวลาจะเคลื่อนย้าย layer ก็จิ้มค้างนะคะ เลื่อนใช้แบบนี้ อ่ะ เทสีก็คือเทแบบนี้เลย สมมุติว่าถ้าเราวาดอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า เป็นกรอบข้อความอะไรอย่างนี้ อ่ะ แล้วเราจะทำการเทสีในนี้ใช่ไหมคะ เราลากสีมาจิ้มค้างไว้มันก็จะลงมาแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเราวาดแล้วขาดตอน คือเราวาดไปแล้วเส้นไม่บรรจบกัน อ่ะ เนี่ยแค่นี้ ถ้าเราเทสีไปเนี่ย มันก็จะไม่อยู่ในนี้นะคะ มันก็จะหลุดออกไปจากเฟรม ก็คือเหมือน ibis นั่นแหละ เวลาที่เราวาดเนี่ย เวลาที่เราวาดเนี่ยเส้นต้องชนกันแบบนี้ เคล็ดลับของ Procreate นะคะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือเวลาที่เราเขียนไม่ตรงเราอยากให้ตรงนะคะ เราแค่กดค้างแล้วมันก็สามารถแบบขยับได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะ อย่างเช่นเราจะวาดวงกลมนะคะ เราวาดไปเนี่ยมันไม่กลม เรากดค้างไว้ มันจะเป็นรูปทรงของมันในทันทีเลยนะคะ วาดเส้นก็เหมือนกัน ถ้าเราวาดแบบนี้แล้วมันไม่นี่ แล้วก็จิ้มค้าง มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทริคในการใช้เนี่ยก็เหมือน ibis ก็คือ สอง นิ้วกลับ แล้วก็ สาม นิ้วไป อ่ะ เราจะกลับเรากด สอง นิ้วหน้าจอ กดไปเรื่อยๆ ได้ไม่จำกัด สาม นิ้วก็คือไปข้างหน้า อ่า แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปหาลูกศรไปหรือกลับ อ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิคของ Procreate เขานะคะ แล้วก็ Procreate เนี่ยเวลาจะใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาทำตัวเวลาวาดวาดโมเดล เฟิร์สก็จะมาวาดในแอปนี้ แล้วก็ใช้แปรงพวกนี้แหละในการวาด แต่ที่ชอบมากๆเนี่ยก็คือเอาไว้เขียนข้อความ เพราะว่ามันน่ารักมากๆ อันนี้ก็คือรวม layer นะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลย ก็อันนี้นะคะเป็นวิธีการใช้ Procreate เนาะ สำหรับใครที่เอออยากลองเปลี่ยนแอปอะไรอย่างนี้ก็ลองมาเล่นกันดูได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ขอย้ำอีกรอบนึงว่ามันก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควร ถ้าเราจะเซฟรูปนะคะ นี่ก็กดแชร์ แล้วก็เซฟเป็น